สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการ วาดแปลง เกษตรนะครับ เพื่อขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ แล้วก็หาค่า x ค่า y สำหรับคนที่จะยื่น ลงทะเบียนในปี 65 นี้นะครับ พอดีว่าที่บ้าน บอกให้ทำให้นะครับ เพราะว่าเขาทำไม่เป็น ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแล้วกันเผื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Play Store นะครับ ถ้าเป็น Android ก็ถ้าเป็น iOS ก็จะไปที่ App Store นะครับ ผมเป็น Android ก็ไปที่ Play Store แล้วก็กดค้นหาแอปนะครับ ชื่อแอปว่าแอปลิงนะครับ เรากดเข้าไป มันจะขึ้นเป็นรูปลิงอย่างนี้ครับ เป็นโลโก้สีดำขาว และเป็นรูปเหมือนลิงอยู่ นี่ผมโหลดมาแล้วนะครับ นี้เราก็ เดี๋ยวผมเข้าไปในแอปเลยแล้วกัน เมื่อเข้ามาแอปมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ มันก็จะมี ฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกทำนะครับ ที่เราทำวันนี้คือจะเป็นกรณีของการวาดแปลงนะครับ แล้วก็ไปกด ไปที่คำว่าวัดที่นะครับ มันจะขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้ <coughs> วันนี้ตอนนี้ผมอยู่ในกรุงเทพมันก็เลยจะ ดูเป็นไม่มีแปลงให้วาดแบบชัดเจนหน่อยนะครับ เดี๋ยวเลื่อนไป ต่างจังหวัดแล้วกัน ไปวาดที่ เอาแบบง่ายๆครับ เอาเป็นว่าไปวาดที่ แปลงที่บ้าน แฟนผมเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมหาสักครู่นะครับ เพราะว่ามันดูยากหน่อย มันไม่มีเส้นถนนขึ้น โอเค ขึ้นมาแล้ว เจอแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นานะครับ คือผมยังจำรายละเอียดคร่าวๆของตัวนี้ได้อยู่ ว่าขอบเขตที่ดินอยู่ประมาณไหน นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็หามุมที่ดินด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เลือกให้มันตรงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ <coughs> ขอโทษครับ ทีนี้เราก็จะมากด เพิ่มหมุดนะครับ ให้กดที่เครื่องหมายบวกตรงกลางนี่ครับ กดเข้าไปเลย มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะลากไปหาแนวเขตอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ผมก็ลากมาเลย คือ ตรงนี้สังเกตว่า มันจะไม่ตรงกับแนวคันนา เพราะฉะนั้นเรา อาจจะต้อง ลากไปจุดที่มันแบบ ตรงโค้งเนี่ยครับ ไปหาจุดที่ว่ามันใกล้เคียงหน่อย หลายจุดไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ผมเอาเป็นจุดที่2แล้วกัน พยายามเล็งให้ตรงนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้เราขยายได้ซูมได้อยู่ เล็งให้ตรงเพื่อที่ว่ามันจะได้เพี้ยนน้อยที่สุดนะครับ อันนี้มันก็ไม่ตรงตามหมุดที่ดินจริงๆหรอก เพราะว่ามันเป็นคร่าวๆนะครับ เราไม่ได้วัดแบบหลักเขตแบบมีเจ้าที่มารังวัดที่ดินนะครับ ตรงนี้ผมเพิ่มเป็นจุดที่2แล้วกัน ผมก็กดเครื่องหมายบวกไปตรงกลางนี้ครับ โอเค แล้วก็เลื่อนไปอีกครับ ทีนี้มันก็จะได้แนว ที่ว่าตรงหน่อย ผมก็จะเลื่อนมาสุดเลยนะครับ มาสุดเลย แล้วก็จะประมาณนี้ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกเข้าไป อันนี้เป็นจุดที่3แล้วนะครับ เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆเลยครับ ตามขอบเขตที่ของเรา อันนี้ผมจำได้คร่าวๆนะครับ แต่ยังไงก็ไม่เป๊ะอยู่ดีครับ เราก็กดเครื่องหมายบวกเพิ่มอีกทีหนึ่งเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นรูปแปลงแล้วทีนี้ เราก็เลื่อนไปอีกครับ ไปหาจุดต่างๆ ที่เป็นแนวเขตอาณาเขตที่ดินของเรา แล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกไปเรื่อยๆ เป็นจุดที่5แล้ว อันนี้เป็นจุดที่6นะครับ ไปเลย ก็ไปถึง จุดที่7นะครับ ตรงนี้มีความโค้งหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับคร่าวๆเราข้ามได้ เพราะว่า มันไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นขึ้นทะเบียน เพราะสุดท้ายแล้ว มันก็ เวลาลงทะเบียนมันจะไป โชว์พิกัดในแปลงอยู่ดีครับว่าขนาดเท่าไหร่ จุดที่8นะครับ นี่มันจะทับซ้อนหน่อยตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลากมาเลยครับ เป็นจุดที่ 10ครับ นี่เราก็วาดมาเรื่อยๆเลย ตามแนวอาณาเขตของเรา ผมก็วาดไม่ค่อยตรงนะครับ ผมว่าถ้าเราไปเดินในแปลงจริงอ่ะแล้วเปิด GPS อ่ะมันจะตรงกว่านะครับ อ๋อเดี๋ยวผมวาดผิดเล็งผิดที่ครับ ไปเข้าเขตคนอื่นเขาละ คือที่นามันก็จะเหมือนกันหมดนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เคยไปเนี่ยมันก็จะแบบ มันจะหาแนวยากพอสมควร อ่ะตรงนี้แล้วกันไม่เป็นไรโค้งหน่อยนึง ที่เขาทำพนาเขาไม่ได้วัดอะไรเป๊ะๆครับ น่า เราก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้คือเป็นแปลงที่วาดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ก็ได้อยู่ที่9 ไร่ 1 งาน 40 ตารางวานะครับ เราก็จะได้หน้าตาแปลงเป็นแบบนี้เลย ทีนี้เรามาหาค่า x ค่า y นะครับ ก็พยายามเลื่อนไปตรง center ของแปลง กลางๆแปลงก็ได้ครับ ตรงไหนก็ได้ จะตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ แต่เราไม่ควรจะไปแบบ ริมเขตเกินไป เพราะว่ามันค่ามันจะเพี้ยนไปใกล้เคียงกับ แปลงของคนอื่นนะครับ ผมจะเลือกเป็นตรงนี้แล้วกัน เป็นแปลงนะครับ แล้วก็มากดที่ด้านซ้ายนะครับ มีคำว่า xy เพื่อหาค่า xy นะครับ มันก็จะขึ้นมาขึ้นเลขพิกัด xy นะครับ ตัวนี้ค่า x 516596 ค่า y 1762351 นะครับ มันก็จะประมาณนี้ ทีนี้เราก็มากดบันทึกครับ บันทึก รูปที่เราวาดไว้เพื่อใช้ในการขึ้นทะเบียน นะครับ ก็มากดที่ เครื่องหมายถูกด้านข้างเครื่องหมายบวกนะครับลืมบอกไปทีถ้าเราวาดผิดนะครับ มันจะมีตัวเนี้ยครับ ตัวด้านซ้ายของเครื่องหมายบวกเนี่ย ตัวลูกศรเนี่ย มันจะย้อนกลับ ไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะย้อนกลับไปถ้าเราวาดผิด เดี๋ยวผมก็ต้องมาเพิ่มใหม่อีกทีหนึ่งเพื่อให้มันถูกต้อง มันเหมือนเป็นการแบ็กกลับไปอะครับ มันก็จะเหมือนเดิมละ9ไร่1งาน49ตารางวาทีนี้ก็จะเพิ่มมาหน่อยนึง เราก็ ไปตรงค่า x เหมือนเดิมค่า x ของเราตรงนี้นะครับทีนี้ การวาดแปลงของเราก็เสร็จสมบูรณ์ ทีนี้เราก็บันทึกครับกดที่ ตัวด้านขวาเครื่องหมายบวกนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายถูกต้องนะครับ ก็กดเข้าไปเลย มันจะขึ้นมา ว่ามี ตัวเลือกต่างๆนะครับ เราก็กดที่คำว่าบันทึก มันก็บันทึกแปลงของเรา ไปในนี้นะครับ เราก็สามารถตั้งชื่อแปลงหน่อย เราก็ตั้งชื่อไปนะครับ ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร ที่อยู่ตรงไหน โฉนด หมายเลขอะไร รายละเอียดแปลง หรือเพิ่มรูปภาพอื่นๆได้เลย แล้วเราก็กดบันทึกนะครับ มันให้เข้าระบบ ผมเข้าด้วย Google แล้วกัน โอเค โอเค แล้วก็กรอกชื่อแปลงไปนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อของ พ่อหรือของแม่ในปัญหา ผมใส่เป็น A แล้วกัน นะครับ หมายเลขโฉนดผมไม่ใส่แล้วผมกดบันทึกเลย โอเคก็เรียบร้อยนะครับรายละเอียดแปลงที่บันทึกไว้ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีงงๆนิดหน่อย เพราะผมไม่ได้ เหมือนไม่ได้ลงทะเบียนการใช้แอปเข้าไปตอนแรกแหละมันก็เลยขึ้นมาให้ผมลงทะเบียนนะครับเพราะผมก็ไม่เคยลงทะเบียนเกษตรกรจริงๆจังๆเหมือนกันก็เป็นการไปหาข้อมูลมา แต่พอดีว่าที่บ้านเขาให้ทำให้ ก็เลย ทำคลิปไว้เพื่อ เป็นแนวทาง เพื่อการศึกษานะครับให้สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับฝากติดตามมาด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆ มีทริคอะไรดีๆนำเสนอ เดี๋ยวจะมาแชร์กันให้ฟังนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ